เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟหนึ่งประมาณสามร้อยคำบรรยากาศในเช้าวันนี้ที่ถนนหน้าสถานทูตมาเลเซียแห่งประเทศไทยเริ่มร้อนระอุตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างเมื่อกลุ่มเคลื่อนไหวภาคประชาชนขนาดใหญ่ที่ใช้ชื่อว่ารวมพลังแผ่นดินได้ประกาศนัดรวมตัวเพื่อยื่นจดหมายแสดงจุดยืนด้านอธิปไตยต่อชาติหลังเกิดกระแสข่าวสมมติว่ารัฐบาลต่างประเทศมีแถลงการที่ถูกมองว่าเป็นการก้าวก่ายกิจการภายในของไทยการรวมตัวครั้งนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่ยังไม่เริ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจจำลองได้กั้นพื้นที่และเตรียมกำลังพร้อมอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนตั้งแต่มืดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แทรกซ้อนที่อาจทำให้สถานการณ์บานปลายผู้สื่อข่าวจำนวนมากจากหลายสำนักเดินทางมารอปักหลักถ่ายทอดบรรยากาศนาทีต่อนาทีส่งผลให้ถนนเต็มไปด้วยทั้งประชาชนผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามแกนนำของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินยืนยันว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไม่มีเจตนารุนแรงหรือบุกรุกสถานทูตแต่ต้องการประกาศให้ต่างชาติรับรู้ถึงจุดยืนด้านอธิปไตยของประชาชนไทยอย่างชัดเจนในสถานการณ์สมมติครั้งนี้เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟสอง สามร้อยคำเมื่อเวลาผ่านเข้าสู่ช่วงสายบรรดาผู้ชุมนุม มาเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล้นพื้นที่ฟุตปาทฝั่งตรงข้ามสถานทูตเสียงตะโกนโห่ร้องและเสียงนกหวีดดังอย่างพร้อมเพรียงสร้างสร้างความตึงเครียดไปทั่วบริเวณแกนนำบนรถเครื่องเสียงเริ่มปราศัยถึงเหตุผลที่ทำให้ต้องออกมาแสดงพลังโดยระบุว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งสัญญาณว่าประเทศไทยมีอธิปไตยและเกียรติภูมิที่ต้องได้รับความเคารพไม่ว่าเหตุการณ์สมมติใดๆจะเกิดขึ้นก็ตามการปราศัยดังกล่าวได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชุมนุมที่ยกป้ายข้อความเช่นเคารพอธิปไตยไทยและหยุดจุ้นกิจการภายในเจ้าหน้าที่ ตำรวจกั้นแนวไว้ทั้งสองฝั่งถนนเพื่อรักษาความปลอดภัยและพยายามรักษาระยะห่างระหว่างผู้ชุมนุมกับตัวอาคารสถานทูตอย่างเข้มงวดซึ่งจนถึงขณะนี้แม้ไม่มีเหตุการณ์ปะทะแต่ทุกฝีก้าวของกลุ่มผู้ชุมนุมถูกจับตามองอยู่ทุกวินาทีในโลกออนไลน์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์จำลองครั้งนี้ติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ทำให้ความสนใจและแรงกดดันต่อรัฐบาลยิ่งเพิ่มขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงตึงเครียดแบบไม่มีทีท่าจะผ่อนคลายเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟสาม สามร้อยคำหลังจากรวมตัวกันหน้าสถานทูตมาเลเซียได้ไม่นานผู้ชุมนุมบางส่วนได้เคลื่อนขบวนต่อไป ไปยังสถานทูตสหรัฐซึ่งอยู่ไม่ไกลนักโดยอ้างว่าทั้งสองประเทศมีท่าทีต่อไทยในเหตุการณ์สมมติคล้ายกันขบวนเคลื่อนตัวเป็นระเบียบโดยมีรถเครื่องเสียงนำหน้าและมีการ์ดอาสาคอยจัดแถวให้ผู้ชุมนุมเดินตามแนวที่กำหนดการเคลื่อนขบวนครั้งนี้ทำให้ตำรวจจำลองต้องขยายกำลังเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อให้ครอบคลุมเส้นทางทั้งหมดสื่อหลายสำนักถ่ายทอดภาพสดอย่างต่อเนื่อง โดยชี้ให้เห็นว่าแม้การประท้วงครั้งนี้จะเป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่ก็สะท้อนความรู้สึกของประชาชนบางกลุ่มที่กังวลต่อท่าทีต่างชาติในสถานการณ์สมมติที่กำลังถูกพูดถึงขณะนี้แกนนำได้ประกาศบนเวทีเคลื่อนที่ว่าการยื่นหนังสือให้สถานทูตสหรัฐจะมีข้อเรียกร้องที่ชัดเจนว่าประเทศไทยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและไม่ควรมีการวิจารณ์นโยบายภายในที่อาจกระทบต่อความมั่นคงแม้การเดินขบวนเป็นไปอย่างสงบแต่บรรยากาศตลอดเส้นทางถูกปกคลุมด้วยความตึงเครียดขณะที่ผู้สังเกตการณ์หลายฝ่ายจับตามองว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้อเกินไปอาจนำไปสู่เมื่อขบวนผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงหน้าสถานทูตสหรัฐบรรยากาศตึงเครียดทันทีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำลองได้วางแนวโล่กำบังเป็นสองชั้นมีหน่วยเจรจาอยู่ณด้านหน้าเพื่อประสานให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างสงบขณะเดียวกันกลุ่มรวมพลังแผ่นดินได้ตั้งเวทีปราศัยชั่วคราวบนรถเครื่องเสียงโดยแกนนำกล่าวว่าไทยในเหตุการณ์สมมตินี้ไม่เคยก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศใดจึงไม่ต้องการรับคำวิจารณ์ที่อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศพร้อมย้ำว่าการเคลื่อนไหวในวันนี้เป็นการส่งสัญลักษณ์ไม่ใช่การเผชิญหน้าและต้องการให้สหรัฐรับฟังเสียงประชาชนไทยเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่เคยยื่นข้อเรียกร้องในลักษณะเดียวกันเสียงผู้ชุมนุมโห่ร้องสนับสนุนอย่างต่อเนื่องพากันชูป้ายข้อความเช่น ไทยมีศักดิ์ศรีและอย่าแทรกแซงไทยตลอดริมถนนฝ่ายสถานทูตสหรัฐออกประกาศจำลองให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดอยู่ภายในอาคารและงดเว้นการให้บริการตลอดทั้งวันทำให้การชุมนุมครั้งนี้เป็นที่จับตามองในระดับนานาชาติแม้เหตุการณ์ยังคงสงบแต่ความหนาแน่นของผู้ชุมนุมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมแผนรองรับหากเกิดเหตุผลักดันหรือเข้าใกล้อาคารมากเกินกำหนดในโลกออนไลน์ผู้คนติดตามแบบเรียลไทม์จนยอดผู้ชมไลฟ์พุ่งขึ้นหลายแสนภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟห้าประมาณสามร้อยคำระหว่างที่การชุมนุมดำเนินณไปแกนนำได้จัดตัวแทนเตรียมจดหมายข้อเรียกร้องเพื่อส่งมอบให้สถานทูตโดยมีสาระสำคัญให้ต่างชาติเคารพอำนาจอธิปไตยของไทยในทุกสถานการณ์สมมติรวมถึงไม่ออกแถลงการที่เข้าข่ายกดดันการตัดสินใจของรัฐบาลไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจจำลองประสานให้มีพื้นที่กลางระหว่างสถานทูตและฝูงชนเพื่อให้การส่งมอบเอกสารสามารถทำได้อย่างปลอดภัยที่สุดตัวแทนจากสถานทูตสหรัฐจำลองเพียงเปิดประตูด้านในเล็กน้อยเพื่อรับเอกสารผ่านช่องกำแพงโดยไม่ได้ออกมาพบปะหรือแสดงจุดยืนเพิ่มเติมใดๆซึ่งยิ่งทำให้ผู้ชุมนุมบางส่วนส่งเสียงโห่ร้องว่าต้องการคำตอบชัดเจนมากกว่าแค่รับหนังสือเท่านั้นอย่างไรก็ตามผู้นำการประท้วงได้ประกาศบนเวทีว่าการชุมนุมครั้งนี้จุดประสงค์คือการแสดงพลังให้เห็นไม่ใช่การสร้างความขัดแย้งพร้อมขอให้ผู้ชุมนุมรักษาความสงบต่อไป ขณะที่สื่อจากหลายประเทศติดตามรายงานสถานการณ์สมมติของไทยครั้งนี้อย่างใกล้ชิด เพราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มีการเคลื่อนไหวแบบคู่ขนานต่อสถานทูตสองประเทศใหญ่พร้อมกัน ทำให้การทูตจำลองของทั้งสามฝ่ายอยู่ในสภาวะเปราะบางมากเป็นพิเศษเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟหกประมาณสามร้อยคำขณะที่การชุมนุมหน้าสถานทูตยังคงดำเนินต่อไป ไม่ลดความร้อนแรงรัฐบาลไทยจำลองได้เรียกประชุมด่วนที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีจำลองระบุว่าแม้ประชาชนมีสิทธิแสดงออกตามกรอบกฎหมายแต่รัฐจำเป็นต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศในเวทีระหว่างประเทศทีมงานความมั่นคงเสนอแผนหลายระดับตั้งแต่การควบคุมพื้นที่เพิ่มจนถึงการเตรียมช่องทางเจรจากับผู้จัดการชุมนุมหากสถานการณ์มีความเสี่ยงลุกลามรัฐบาลย้ำว่าทั้งหมดเป็นเหตุการณ์จำลองเพื่อฝึกการรับมือแต่ยังต้องดำเนินตามหลักการจริงอย่างเคร่งครัดด้านกระทรวง การต่างประเทศจำลองกำลังประเมินว่าควรส่งข้อความชี้แจงสถานทูตทั้งสองประเทศหรือไม่เพื่อรักษาความสมดุลของความสัมพันธ์ทวิภาคีในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ยกระดับความปลอดภัยในเขตทูตเป็นเท่าตัวพร้อมส่งกำลังกู้ภัยและหน่วยแพทย์ประจำเพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมหากจำนวนคนเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคนตามที่คาดการไว้ภาพรวมทั้งหมดทำให้สถานการณ์นี้เป็นประเด็นที่ทั้งหน่วยความมั่นคงนักวิชาการและประชาชนจับตามองตลอดทั้งวันความวุ่นวายที่ยากควบคุม หลังผ่านเข้าสู่ช่วงบ่ายเหตุการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเรียกร้องให้สถานทูตสหรัฐออกแถลงการตอบรับข้อเรียกร้องทันทีแต่สถานทูตไม่มีท่าทีใดๆเพิ่มเติมทำให้เกิดเสียงโห่ร้องและการโบกป้ายประท้วงรุนแรงขึ้นอย่างไรก็ตามกาดอาสาและแกนนำได้เข้าควบคุมสถานการณ์โดยขอให้ผู้ชุมนุมสงบสติอารมณ์พร้อมย้ำว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เน้นสันติวิธีเท่านั้นเพื่อไม่ให้ถูกตีความเป็นการสร้างความวุ่นวายฝ่ายตำรวจจำลองจึงยังคงกระชับแถวอย่างเหนียวแน่นแต่ไม่ใช้กำลังปะทะรายงานข่าวสดจากหลายสำนักชี้ว่า หาแม้จะเริ่มมีความเคลื่อนไหวในลักษณะกดดันมากขึ้นแต่ยังถือว่าสถานการณ์โดยรวมควบคุมได้ในระดับที่ไม่ต้องยกระดับมาตรการแรงขณะเดียวกันผู้ชุมนุมมีการพักเป็นรอบๆโดยมีการตั้งจุดบริการน้ำอาหารและปฐมพยาบาลตามแนวถนนทำให้การรวมตัวสามารถยืดเวลาต่อเนื่องได้ถึงช่วงเย็นนักวิเคราะห์การเมืองกล่าวว่าหากสถานทูตยังนิ่งเงียบอาจเกิดแรงกดดันหนักขึ้นในช่วงค่ำซึ่งเป็นเวลาที่มวลชนอาจเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวทำให้ทุกฝ่ายต้องวางแผนรองรับสถานการณ์อย่างละเอียดมากกว่าช่วงเช้าเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟแปดประมาณสามร้อยคำเข้าสู่ช่วงหัวค่ำไฟจากเวทีชั่วคราวหน้าสถานทูตสหรัฐส่องสว่างไปทั่วพื้นที่ผู้ชุมนุมหลายพันคนยังคงอยู่ครบทำให้ถนนกลายเป็นสนามรวมพลังอย่างแท้จริงแกนนำประกาศว่าการรวมตัวครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์จำลองที่ประชาชนแสดงออกเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศพร้อมเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของหนังสือที่ยื่นไปแล้วโดยระบุว่าไทยต้องการเพียงความเสมอภาคไม่ใช่การก้าวก่ายในขณะเดียวกันสื่อระดับภูมิภาคเริ่มนำเสนอการชุมนุมของไทยในมุมมองต่างๆบางสำนักมองว่าเป็นการแสดงพลังภาคประชาชนที่เข้มแข็งบางสำนักตั้งคำถามว่ารัฐบาลไทยจะรับมือ อย่างไรหากสถานการณ์ยืดเยื้อในจังหวะเดียวกันตำรวจจำลองได้เพิ่มแนวลวดเชือกและกั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าใกล้อาคารสถานทูตมากกว่าเดิมเพื่อป้องกันความเสี่ยงขณะที่มีฝนโปรยปรายเล็กน้อยแต่ไม่ทำให้ผู้ชุมนุมถอยกลับกลับยิ่งสร้างบรรยากาศตึงเครียดและหนักแน่นขึ้นความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ทำให้สถานการณ์ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศกลายเป็นภาพเหตุการณ์ที่ประชาชนทั้งประเทศจับตามองอย่างไม่กระพริบเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟเก้าประมาณสามร้อยคำช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาแกนนำรวมพลังแผ่นดินได้ประกาศข้อเรียกร้องฉบับสรุป ต่อหน้ามวลชนโดยย้ำชัดว่าครั้งนี้ไม่ใช่การต่อต้านมาเลเซียหรือสหรัฐแต่เป็นการส่งข้อความว่าประเทศไทยต้องการความเคารพต่ออำนาจภายในและต้องการความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมผู้ชุมนุมส่งเสียงปรบมือกึกก้องหลังคำประกาศจบลงแต่บรรยากาศยังคงเปี่ยมความตึงเครียดเพราะยังไม่มีแถลงการตอบรับจากสถานทูตทั้งสองแห่งตำรวจจำลองได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมทราบว่าหากจะปักหลักอยู่ต่อจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเข้าเขตที่กำหนดเพื่อรักษาความปลอดภัยแต่ผู้ชุมนุมบางส่วนรู้สึกไม่พอใจและมีการเคลื่อนไหวเข้าใกล้แนวกั้นมากขึ้นทำให้ตำรวจต้องเข้าเจรจาอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันสถานการณ์ลุกลามขณะเดียวกันสื่อสังคมออนไลน์เริ่มอภิปรายประเด็นการทูตต่อมวลชนซึ่งเป็นคำที่นักวิชาการบางคนใช้เรียกเหตุการณ์ในครั้งนี้พร้อมตั้งคำถามว่ารัฐบาลควรดำเนินการอย่างไรหากสถานทูตยังคงเงียบต่อไปความนิ่งของสถานทูตทั้งสองทำให้ผู้ชุมนุมหลายคนเริ่มคาดหวังว่าจะมีประกาศจากรัฐบาลภายในคืนนั้นเองทำให้จำนวนผู้ชมไลฟ์สดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วต่อเนื่องเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พารากราฟสิบประมาณสามร้อยคำถึงช่วงเกือบสามทุ่มการชุมนุมยังคงดำเนินอยู่โดยไม่มีวี่แววจะยุติลงแกนนำรวมพลังแผ่นดินประกาศว่าจะอยู่จนกวห้าจะได้รับสัญญาณหรือคำตอบบางอย่างจากภาครัฐหรือสถานทูตแต่ยังย้ำว่าทุกอย่างต้องเป็นไปภายใต้สันติวิธีอดทนและเคารพกฎหมายตำรวจจำลองได้ระบุผ่านเครื่องขยายเสียงว่าหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้ออาจมีการจำกัดพื้นที่มากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายซึ่งทำให้ผู้ชุมนุมหลายคนเริ่มตะโกนว่าไม่ต้องการให้มีการสลายหรือกดดันมากไปกว่านี้ด้านรัฐบาลจำลองกำลังประเมินว่าควรออกแถลงการกลางคืนหรือไม่เพราะกลัวว่าจะถูกตีความผิดในระดับนานาชาติแต่อีกฝ่ายก็กังวลว่าหากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินไปจนดึกประชาชนบางส่วนอาจเริ่ม หมดความอดทนสถานการณ์จำลองครั้งนี้จึงกลายเป็นบททดสอบใหญ่ของรัฐบาลหน่วยความมั่นคงและการทูตไปพร้อมกันแน่นอนว่าภาพการรวมตัวหน้าสถานทูตสองประเทศในคืนเดียวกันคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนทำให้สื่อทั้งในและต่างประเทศรายงานแบบติดหนึบตลอดทั้งคืนพร้อมจับตาว่าเช้าวันถัดมาจะเป็นจุดคลี่คลายหรือจุดเปลี่ยนของเหตุการณ์สมมติครั้งนี้กันแน่